บี้ สุกฤษฎิ์เปิดใจไม่อยากมีครอบครัว เนื้อคู่อย่ามา แก่แล้วขอไปอยู่บ้านพักคนชรา อกหักกันทั้งประเทศ บี้ สุกฤษฎิ์เปิดใจไม่อยากมีครอบครัว ลั่นอยู่คนเดียวมีความสุข หวั่นอนาคตเจอเนื้อคู่แบบบุพเพสันนิวาส แก่แล้วขอไปอยู่บ้านพักคนชรา เรียกว่าหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงสำหรับนักแสดงและนักร้องหนุ่มเจ้าเสน่ห์บี้ สุกฤษฎิ์วิเศษแก้ว หรือบี้เดอะสตาร์ที่พักหลังไม่ค่อยเห็นตามหน้าจอโทรทัศน์และคอนเสิร์ตสักเท่าไหร่ทำเอาแฟนคลับบ่นคิดถึงถึงนักร้องในดวงใจ ที่เคยสร้างสรรค์ผลงานจนโด่งดังเป็นพลุแตกมาแล้ว ล่าสุดหนุ่มบี้ สุกฤษฎิ์เปิดใจผ่านวันบันเทิง โดยได้บอกว่าตนค้นหาความสุขของตนเอง นอกจากเป็นซุปตาร์ คือวันเสาร์อาทิตย์อยู่วัด และจันทร์ถึงศุกร์แบ่งเวลาเป็นทำงานกลับบ้านที่เชียงใหม่ นอนเล่นและออกกำลังกาย ส่วนคนที่บอกว่ารวยแล้วอยู่วัดได้ ยอมรับเป็นเรื่องจริง และไม่รู้จะเถียงยังไง ซึ่งสัจธรรมของความเป็นซุปตาร์ล้วนมาจากความไม่แน่นอน อีกทั้งทุกอย่างเกิดขึ้นในโลกนี้ คือความไม่แน่นอน อย่างบางเพลงทุ่มเทแทบตายกลับไม่ดัง แต่บางเพลงทำแบบรีบๆกลับดัง โดยสาเหตุที่ไม่เหลิงกับความเป็นซุปตาร์ เนื่องจากการเหลิงไม่มีประโยชน์สำหรับตน และอาจทำให้คนรอบข้างไม่ชอบหน้าเราได้ แต่บางคนความเหลิงอาจจะเป็นความสุขของเขา ซึ่งเราไม่ว่ากัน แต่อันนี้ไม่ใช่ความสุขของเราเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องการสร้างครอบครัว มีเมียมีลูกนั้น ตนไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้เลย และไม่ได้อยากมีครอบครัว แม้ว่าตอนที่มีแฟนอาจจะนึกถึงบ้าง ซึ่งทุกครั้งที่มีความรักเป็นเรื่องปกติของผู้หญิงที่จะอยากแต่งงานและมีลูก จึงไม่อยากเห็นแก่ตัว เพราะการมีครอบครัว บางครั้งมันไม่ใช่ความสุขของเราแต่แรก ไม่อยากแต่งงาน ไม่อยากมีลูก อยู่คนเดียวได้ไม่เหงา เป็นอิสระดี ถ้าแก่แล้วผมคงไปอยู่บ้านพักคนชรา แต่ที่เคยบอกว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน อนาคตอาจจะมีบุพเพสันนิวาสหรือเนื้อคู่ก็ได้ พร้อมพูดติดตลกว่าอย่ามาเลยสำหรับเป้าหมายในชีวิตไม่ได้อยากบวชแต่อยากอยู่คนเดียว เพื่อตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ ผู้ให้โอกาสในการทำงาน ทีมงาน รวมถึงแฟนคลับที่เรียกร้องอยากออกซิงเกิลเพลงเร็วๆ ซึ่งตอนนี้ตนออกซิงเกิลใหม่ ชื่อเพลงว่ามาลาวาในรอบ 5 ปี ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด